แขวนเม็ดใหญ่มากเลยนะเออของเราจะขนาดที่เราเตรียมมาชิ้นหวานมากเลยเราเตรียมมาให้แฟนเราครับพี่เอ่อไปกันสองหนึ่งสวัสดีครับพี่น่ารักมากครับเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้มีเขาเรียกว่าหัวหน้าสมาคมคนและครอบครัวมาหลายคนเลยนะครับมีเอ่อพี่มาวินนะครับแจ็คแฟนชานแล้วก็คุณชินชินาบุษเราก็เป็นเพื่อน ทุกคนอะเห็นก็ดีใจนะเพราะชินเจอมั้งแหละอายุ18อ่ะตั้งแต่เขาเฮี้ยวๆอ่ะยอะคทุกวันนี้โอ้โหน่ารักมากครับชินเราจะอยู่ในสมารคอมพีด้วยไหมหรือว่าเรายังไม่ได้ไม่ได้ครับผมให้เกียรติอาจารย์ผมครับใครครับป้องนวัดครับผมรออาจารย์ผมไปก่อนครับก็คือ คุณป้องนวัดครับอาจารย์ผมครับจะไปเมื่อไหร่เราไปทึ้นมาแล้วผมจะเป็นลูกศิษย์ครับผมจะไปก่อนอาจารย์ไม่ได้ครับรออาจารย์ไปก่อนครับเดี๋ยวลูกศิษย์ค่อยตามเนีครับเดี๋ยวคุณป้องมาหกโมงเย็นพี่รอถามครับอาจารย์ไปเมื่อไหร่เดี๋ยวผมตามไปเขาสอนวิชาอะไรเราเราบอกโอ้โหเขาเขาเรียกว่าระดับเขาเรียกว่าอยู่อันดับหนึ่งของบ่วงบ่วงโซ่บ่วงโซ่อาหารระดับโยดาไม่ใช่นักล่าพี่ใหญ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 ่พูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์ถึงแกก็ชอบดีมมาหาผมไอ้กี้เวลาพูดถึงกกููพพดดดีีีๆหน่่่่อยวาใช พูดเล่นนะครับพี่ป้องครับเราเหมือนแล้วเหมือนอะไรกับพี่ป้องครับตรงไหนพี่ป้องถ้าเหมือนกับอาจารย์ป้องก็คือเป็นคนที่รักพ่อรักแม่เหมือนกันครับอ่ารักพ่อรักแม่นะครับแล้วก็ทํางานเงินทุกบาททุกสตางค์ก็เลี้ยงหลานครับอ่านี่คือที่เหมือนกับพี่ป้องนะครับเงิเดียวหรอถ้าเรื่องงานเนี่ยผมสู้เขาไม่ได้หรอกครับเพราะเขาเล่นละครดังทุกเรื่องครับส่วนผมเล่นหนังเจ๊งทุกเรื่องครับพี่ใช่ครับพี่เราเอาเงินไปอย่างเราเนี่ยพี่ป้องเขาให้ครอบครัวของเราให้ใครผมรอเลี้ยงหลานครับพี่อ่าผมให้แม่ผมครับให้แม่แลลลลล้้ววกกก็รรรอเเเีียงงหาาาานคัับพะะ่มมจู ครับใช่ครับก็เก็บเงินไ้ให้หลานให้แม่ครับเค้า <c oughs> เราเห็นลิลลี่กับชินเขาแต่งไงแล้วเราอยากดีใจพี่พน่ารักนะเ <ๆ S 2> มื่อกี้ดูเขาอ่คือเพราะว่าชินกับลิลลี่ผมก็เห็นชินมาตั้งนานแล้วแล้วลิลลี่เขาก็น่ารักอะเวลาใครมีแบบว่าความรักที่ดีอะเราก็ อิ่มเอ็มนะพี่เออเราดูแล้วก็ดีใจอะน่ารักดีเราก็รอไปเล่นกับลูกเขาแล้วกันแล้วเมื่อไหร่จะเราจะมีความรักที่ดีบ้างยังยังยงยังยงพี่เราไม่ความรักที่ดีเราอาจจะมีแล้วแต่ว่าเราไม่ดีเองแต่ผู้หญิงดีทุกคนแหละแต่เรามันไม่ดีเองเข้าเองก่อนเลยไม่ไม่ไม่เรื่องล่นเรื่องจริงเรื่องจริงคือผู้หญิงที่ผ่านมาเขาดีหมดละเพียงแต่ว่าเราเนี่ยมันไม่ดีเองอะแล้วอย่างที่ผ่านมามันยังไง ลืมไปแล้วอุ้ยน้ำลายไหลโทษร้อนเทษน้ำลายไหลเมื่อกี้เป็นเม็ดเลยน่าเกลียดมากอะจ้าเจ้าเาเกลียดมากน้ำลายไหลอ่ะไม่เป็นไรกล้องจับไม่ทันฮะกล้องจับไม่ทันหิวไงอยากดื่มเครื่องดื่มละอะไรพี่อะไรเมื่อกี้ที่ติ๊กติ๊บอกว่าความรักที่ผ่านมาเไปนานไปแล้วพี่ประสานพานผมช้าไปเดือนหนึ่งก็เราไม่อยู่ให้ใจกันถ้าพี่ผมลืมแล้วจริงถ้าเดือนที่แล้วผมจําได้ลืมไปแล ah, ้วลืมไปแล้วทำไมเหมือนน้ำตามาไหลมันไม่ดีมันดีพี่มันดีน้องเขาก็ น่ารักครับน่ารักทุกอย่างครับพี่ใน้ำตาคอเป็นอะไรอะไรครับพี่ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตาคอไอ้ตาผมมันแดงเส้นเลือดในตาแตกเรื่องจริงเรื่องจริงเส้นเลือดในตามันแตกไครต่อยขยี่อ๋อขยี่เองมันแตกพิ่งไปหาหมอมาเรื่องจริงเรื่องจริงแล้วไม่อย่างั้นเจอที่แล้วเราร้องไห้ไหมครับไม่มีร้องไห้ครับพี่ไม่มีร้องไห้พี่เพราะว่าเคยร้องไห้ไปแล้ว เคยร้องไห้เกิดมาร้องไห้ไม่กี่รอบเองเคยร้องไห้เป็นรอบรอบที่แล้วแล้วไม่ไม่ร้องแล้วแล้วไหนแล้วไหนไม่ไม่ไม่ร้องไห้ทุกรอบร้องไห้เป็นบางรอบเคยร้องไห้ไปแล้วพอกันออ่าเราเราจะเริ่มต้นใหม่ยังไงอ่ะไม่เริ่มพี่ละไม่สบายสบายเลยทุกทุกทุกนี้มองชีวิตวันต่อวันพี่ไม่มองล่วงหน้าหวันเลยเอาแค่วันนี้ผมมีความสุขอะไรผมพอละก็ทุกวันนี้ปล่อยจอยไปแล้วหรอปล่อยจอยพี่วันต่อวันเพราะพี่หูอะไรอะปล่อยจอยไงเอาแค่วันต่อวันเาพี่ไปไปคิดล่วงหน้าไม่ได้เดี๋ยวเครียดช่วงเด อะไรครับพี่ปล่อยจอยปล่อยจอ,อ,อยพี่ผมปล่อยตัวแบบชิวเลยอ่ะเหมือนหมาหลุดออกจากโซ่เลยอ่ะใช่พี่ใช่พี่ทำไมเราถึงี่ยว่าเป็นหลุดจากโซ่หลุดจากโซ่พี่เพราะว่าผมแบบว่าถ้าเกิดมีแบบมีแฟนหรืออะไรเงี้ยเราก็แบบว่ามีที่<อ>ดึงนะใช่พี่พอหลุดออกจากโซ่เมื่อไหร่แล้วก็ไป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 ี่มีแฟนเราไม่เคยหลุดออกจากโซ่เลยไม่เคยพี่เคยแยกเขี้ยวอ่าไม่เคยกัดพี่แค่ผูกเจ้าของนี่หรอผูกคนอื่นสิมีมั้ง เเเปป็็นนรรื่่องาวใชกูพี่ถามผมช้าไปเดือนหนึ่งถ้าพี่ถามเดือนที่แล้วผมจําได้ที่ผมลืมแล้วจริงจำลืมไวขนาดนี้ลืมลืมลืมแล้วก่อนเราจะครบเราจะจีโอ้โหลืมไปแล้วดิช้าไปเดือนหนึ่งอะจริงปหมเนี่ยลืมไปแล้วจริงลืมแล้วสาบานต่อหน้าไฟโอ้ไม่ได้เดี๋ยวฟ้าผ่าตรงนี้ลืมไปแล้วพี่ตอนนี้ถามตรงตรงนี้สภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างเพราะว่าจิตใจโอเคครับพี่แฮปปี้มีความสุขครับ ใช่ครับไม่เครียดครับพี่ไม่มีเรื่องเครียดเลยตอนวันนี้มันผ่านมาเยอะใช่ไหมครับพี่มันผ่านมาเยอะแล้วเราเลยรู้แล้วต้องจัดการตัวเองมันก็ผ่านมาเยอะมันก็อยู่คนเดียวมันก็ไม่ลำบากใครอะพี่อมันอยู่คนเดียวมันก็สบายควรไม่เยรู้อะไรมาครับพี่ผมก็เรียนรู้มาตลอดชีวิตของผมว่าผมอยู่คนเดียดนีแล้วไม่ต้องเอาตัวเองไปให้คนอื่นแบบเครียดคนอื่นมีภาระทำไมก็ไม่ถามตรงอยู่คนเดียวแต่คิดว่าอยู่กี่เดือนครับพี่จริงๆผมอยากอยู่นานนะไม่จริงไม่จริงจริงๆอยากอยู่นานแต่ว่าบางทีแบบว่า คนเราบางทีมันมาไม่รู้ตัวไงอ่าบางทีมันก็ตั้งว่าอยากอยู่นานแหละบางทีพอเจอเรื่อยๆเจอเรื่อยๆเจอเรื่อยๆเอารักอีกแล้วอ่าใช่ไหมล่ะถูกไหมล่ะทุกวันนี้ก็เลยแบบว่าพยายามแบบว่าบอกตัวเองว่าอย่าพิ่งรักอย่าพิ่งรัก้วมาจำได้ไหมก็ถ้าถ้าเจอบ่อยเดี๋ยวก็จะรักแต่ว่าถ้ากัเจอไม่บ่อยมันก็จะไม่รักอ่าเเป็นคนคนง่ายไหมคะอะไรพี่รคนรักคนไม่ง่ายหรอกพี่แต่ว่าบางทีแบบว่าถ้าเจอบ่อยๆเจอกันเยอะๆบางทีมันผูกพันไงเพราะมันผูกพันบางทีเรารักแบบ ไม่รู้ตัวไงแล้วตอนนี้มีเริ่มพันธุ์่ไม่มีไม่มีพี่ยัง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 ไม่เพราะว่าเราจะมาทุกเทศกาลไงอย่างมันจะเขาดาวเขาดาวปีไ่แล้วไม่เหงาพี่ปีนี้อยู่กับแม่กับยายครับเพราะว่ายายอายุ9 3นะบครับไม่เคยเขาดาวกับยายเลยครับก็เลยคิดว่าปีนี้อยู่กับยายก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่ายายจะอยู่ได้เขาดาวอีกกี่ปีก็เลยเดี๋ยวปีนี้ล็อกตัวยายกับแม่ไว้แล้วครับ ับพี่ไม่เข็ดเลยพี่ผมแบบว่าไม่เข็ดเลยพี่พี่เราบอกว่าพี่เราบอกว่าไม่เข็ดครับพี่เราบอกเขาเสียเราเราเราเสียแต่ว่าผู้หญิงดีหมดเนี่ยผู้หญิงดีหมดพี่แล้วเราจะไม่แก้ตรงนั้นหรอมันก็คือพยายามแก้แล้วพี่แต่ว่าบางทีพอเราแก้แล้วเราก็รู้ตัวว่าแบบว่าเอ้ยเราไม่ชอบตัวเองตอนนี้หรอวะอะไรเงี้ยพี่ว่าเราทํางานอะไรพี่เราทํางานเราแบบกึกกึกกักไงเออวลาเราเกรงใจอะเรากึกกึกักกักไง แล้วก็พอเราไปดูงานมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะเราก็ดีอย่างนี้ดีกว่าไม่ต้องแบบให้ใครมาลำบากกับเรายันยันพี่ถามนิกกี้คำว่าเจ้าชูนิกกี้ว่าห่างตัวเราหรือใกล้ตัวเราห่างกันเยอะเลยพี่อย่างไรางใช่ครับผมนี่เป็นคนอบอุ่นครับพี่คนอบอุ่นครับ๋อใกล้ชิดผมคนอบอุ่นครับเจ้าชูไม่ใช่ผมเลยนะครับเจ้าชูนี่น่าจะเป็นปอกกระพณครับแต่ผมเนี่ยภาพลักษณ์เจ้าชู้่เดยครับสังคมไซร้ายผมครับสังคมแบบว่าใช่สังคมเฟคนิวครับสังคมแบบว่า ผมคนน่าสงสารนะสังคมแบบทําให้ผมทําให้เหงื่อเหงื่อพี่สังคมทาทาให้ผมดูเป็นผู้ชายเจ้าชู้อ่ะทั้งจริงแล้วผมไม่เจ้าชู้อ่ะใช่ไหมล่ะเออเป็นงานนะพี่อะไราอะไรรัออไม่ชอบเลยเนาะอรังหรัผลิตงานที่ผมก็เออมกีโดยโดยรอบข้างเราเามีครอบครัวกันหมดแล้วว่ะแล้วเราก็สดทนยิ่งเรายังไรบ้างกับชีวิสัอเนียผู้อะไรนะครับ คนละผ้าเรามีแฟนมีลูกมีครอบครัวแล้วไม่พี่ดีใจดีใจกับแจ็คดีใจกับทุกคนพี่ผมเห็นลูกแจ็คก็แบบน่ารักครับน่ารักผมเห็นลูกใครก็น่ารักดีพี่แต่ว่าเราก็ไม่ไม่ไม่อยากมีของตัวเองมั่เหรอมันก็ถามว่าอยากมีไหมเมื่อก่อนมันก็อยากมีพี่แต่ตอนนี้มันถ้าไม่มีมันก็คงไม่เป็นไรอ่ะก็คงไปเล่นกับลูกแจ็คไปเลี้ยงลูกเมาส์ไปเล่นกับหลานได้พี่มันไม่ใช่เวลาของเราเนอะมันก็ยังไม่มีอ่ะพี่ก็อพรับมันทำให้เราเป็นคนคนหนึ่ง ไม่ไม่พี่มันอยา่าอยา่อยาไปโทษความรักอ่ะเราต้องโทษตัวเราเองอ่ะใช่พี่มีความรักมันก,ก็ดีนะพี่ชอบไปถามให้ผมโดนด่าเนี่ยไม่ออไมีไม่ไมีพี่อ,อ,อันนั้นตอนนี้ถ้าจะมีาสาวๆเข้ามาเรารู้สึกยังไง <Okay, S 1> บ้างเป็นน้องพี่จะเป็นน้องโอเคถ้าเป็นน้องอย่างเดียวถ้าเป็นน้องโอเคเพราะเป็นปมผมนะไอ้นี่คือเรื่องจริงนะคือผมว่าอยากมีน้องสาวพี่แต่แม่มีผู้ชายล้วนทุกคนในบ้านก็เป็นผู้ชายหมดอะไรเงี้ยผมก็แบบว่าโอเคเห็นผู้หญิงไม่ได้เลยอยากมีน้องหมดอยากอยากมีน้องสาวใช่พี่เป็นปมว่าเกิดมาไม่มีน้องสาวอ่ะมันอยากมีอ่ะ ใช่พี่ถ้าเป็นน้องสาวโอเคแต่ว่าถ้าแบบว่ารักกันอย่าพึ่งดีกว่าพูดมันหล่อมากแม่โคตรได้อีกอไรพี่เรียรๆ